ให้กับคนรอบข้างวันสุดท้ายของคุณพ่อขวัญขวัญแบบ ตื้นตันใจมากเลยค่ะมันเป็นความรู้สึกภูมิใจที่ขวัญไม่คิดว่าวันสุดท้ายของคุณพ่อขวัญแล้ว คนทุกคนจะ เข้ามาส่งคุณพ่อในวันสุดท้ายอะค่ะภาพที่ขวัญเห็นและเป็นภาพจดจำคือ คนทั้งกองปราบไปทั้งแบบไปกันทั้งทีมไปกันทั้งหน่วยที่คุณพ่ออยู่อย่างเงี้ยท้ายสุดเลยวันที่ฌาปนกิจของคุณพ่อที่วัดเลีย ขวัญตกใจมากเพราะว่า มันเหมือนกับ คือคุณพ่อขวัญเนี่ยเป็นตำรวจชั้นผู้น้อยแต่ว่าได้ความรักจากคนรอบข้างหมดทุกคนแม้แต่กระทั่ง นายผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ ขวัญไม่คิดว่าท่านจะมาหลายๆท่านอย่างเงี้ยค่ะแต่ ท่านก็มาโดยที่ แบบให้เกียรติคุณพ่อขวัญนะถอดรองเท้าขึ้นมาแล้วก็ มันเหมือนกับความรู้สึก ที่ขวัญจุกเลยว่าแบบอ๋อสิ่งที่พ่อขวัญให้ เหมือน